สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชม คนคัดเหรียญ ทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมาให้กำลังใจ คนชอบเหรียญนักสะสมรุ่นใหม่คนชอบเหรียญนะครับ นำเหรียญ มาให้ข้อมูล มาให้กำลังใจ ให้มีกำลังใจได้สู้ต่อไป นะครับสำหรับ คนที่ ยังไม่ประสบความสำเร็จ ยังไม่ประสบความสำเร็จในการคัดเหรียญ นะครับ ท้อแท้บ้าง นะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดา การที่จะมีเหรียญหายาก มาไว้ สักเหรียญสองเหรียญนี่ ไม่ใช่ธรรมดา ทางช่องของเรานะครับก็คัดมา5 ปีแล้ว นะครับ มาถึงปัจจุบันก็ประสบความสำเร็จ ในส่วนหนึ่ง ก็คือ 50-50 นะครับก็ถือว่า ประสบความสำเร็จครึ่งทาง นะครับ อยากจะให้กำลังใจ FC นักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ ที่กำลังคัดเหรียญอยู่ในขณะนี้ นะครับดูคลิปวิดีโอนี้ ก็จะได้มีกำลังใจสู้ในวันข้างหน้าในวันต่อไป นะครับ เหรียญมีจริงนะครับ เหรียญที่เราเคยได้ดู ในคลิปวิดีโอต่างๆที่หลายๆช่องเขาประกาศรับซื้อหรือว่าหลายๆช่องเขานำมาให้ดูนี่ มีจริง นะครับทีแรกเราไม่เชื่อ พอเรา ดูจากหลายๆช่องแล้วเราก็ พิสูจน์ว่ามีจริงไหมเราก็แลกเหรียญมาคัด นะครับก็ดำเนินการมานะครับ5 ปี ในการคัดเหรียญ นะครับ ก็ทำช่องมาก็ 2-3 ปีแล้วล่ะนะครับทำช่องมา3 ปี 3 ปีได้นะครับ ก็ ประสบความสำเร็จในการ คัดไหม ปัจจุบันยังนะครับ ที่ยังไม่ประสบความสำเร็จก็คือ ยังไม่ได้อยู่ 2-3 แบบ แบบหนึ่งก็คือพ.ศ. 31ยังไม่ได้ นะครับ แบบที่สองก็ไส้เลื่อนไส้แตก นะครับ แบบที่สามก็ แบบที่ อยากได้ที่สุด นะครับก็คือ ปั๊ม ไม่ติด นะครับ ปั๊มไม่ติด ขออภัยครับแบบที่อยากได้ที่สุดก็คือ สองหน้า นะครับ สองหน้าเป็นแบบเดียวกันก็คือ รูปวัดทั้งหน้าและทั้งหลังแล้วก็รูปพระบรมรูปของในหลวงทั้งหน้าและทั้งหลัง นี่ก็คืออยากได้ที่สุด นะครับสามแบบที่ยังไม่เจอแบบ ที่ยังเจอที่ผ่านๆมาก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ ก็สู้ต่อไปก็ให้กำลังใจนะครับใครคัดเหรียญ ดูคลิปวิดีโอนี้ นะครับก็จะมีกำลังใจสู้ ก็มาดูนะครับเหรียญแรก เหรียญ5 บาทนะครับ เหรียญ5 บาท ที่ดูในคลิปวิดีโอต่างๆ ทาง YouTube มีช่อง หลายๆช่อง นะครับ รับซื้อบ้างหลอกลวงบ้าง นะครับ รับซื้อก็คือจะเป็นเหรียญสด สดที่เขาเอามาให้ดู นะครับ แบบหลอกลวงนะครับหลอกลวงก็จะเป็น เหรียญที่เอามาจากภาพถ่ายที่ไหนก็ไม่รู้ วิ่งผ่านหน้าจอ นะครับวิ่งผ่านหน้าจอวิ่งขึ้นวิ่งลง นะครับแล้วก็พลิกซ้ายพลิกขวา นะครับ อันนี้สดๆนะครับ สดๆจากการคัดได้มานะครับเนี่ยจะให้ดู ให้ คนคัดเหรียญ นะครับนักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ กำลังคัดเหรียญอยู่ในขณะนี้นี่ ให้มีกำลังใจสู้ เหรียญ5 บาทพระเศียรเกือบตรง นะครับพระเศียรเลยขวางเกือบตรง เนี่ย ด้านหลัง ด้านหน้า เนี่ย เลยขวางขึ้นไปแล้ว ต่อไปก็ จะไปตรงอยู่ที่ พระบรมรูปตรงขึ้น นะครับ มีจริงนะครับ มีขวางเลยขวางก็ต้องมีตรง นะครับแต่มันมีน้อยเท่านั้นแหละ นะครับ อยากได้แบบนี้ ก็แลกเฉพาะเหรียญ5 บาท มาคัด นะครับ เราก็แลกแบบนั้น วันหนึ่งวันหนึ่งเราก็แลก3 รอบ รอบละหมื่น นะครับถ้าเป็นเหรียญบาท ก็หมื่น นะครับถ้าเป็นเหรียญ5ก็หมื่น ถ้าเป็นเหรียญ10ก็หมื่น3 รอบ ผัดกันอยู่แบบนี้ตลอดนะครับ แลกมาคัด คัดเสร็จก็เอาไปแลกแบงก์ต่อ ได้แบงก์ก็แลกเหรียญมาอีก นะครับอยู่อย่างนี้ จน ปัจจุบันก็5 ปี นะครับทำแบบนี้มาตลอด ก็มาดูเหรียญ10นะครับ ก็มาดูเหรียญ10เนี่ย เหรียญ10ก็แบบพระเศียรเอียง เอียงน้อยๆเอียงไม่มาก นะครับ ก็พบเจอ2เหรียญ เหรียญแรกก็สวยกว่านี้นะครับ เหรียญแรกจะเป็นปีพ.ศ. 2551 อันนี้เป็นปีพ.ศ. 2549 แบบนี้ก็มีช่องประกาศรับซื้อนะครับ มีช่องประกาศรับซื้อ นะครับ แต่ที่ ทำไมไม่ขายถ้าถามว่าทำไมไม่ขายมันขายไม่ได้หรอกครับเหรียญเดียว มันไม่คุ้มค่าส่งเขาก็จะไม่ได้ซื้อแพงที่ไหนนะครับ เขาก็ซื้อแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง นะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับต้องเข้าใจ ไม่ใช่ว่ามีเหรียญเดียวก็ขายมี แบบนี้ก็ขายไม่ใช่นะครับก็ต้องเก็บ ไม่ได้เสียหายไปไหนนะครับเก็บ ก็ถือเหมือนกับการออมนั่นแหละนะครับ อันนี้ปีพ.ศ. 2535นะครับ เนี่ยเกือบขวาง นะครับเกือบขวาง นักสะสมคนชอบเหรียญ นักสะสมรุ่นใหม่ นะครับดูคลิปวิดีโอนี้ ก็สู้ต่อไป นะครับ สู้ต่อไป สักวันหนึ่ง จะเจอแน่นอน นะครับ ก็มาดูการจนา ขออภัยนะครับขออภัยมาดูการจนา เนี่ยการจนาก็เอียง นะครับ <coughs> การจนาก็เอียง มีนะครับมี ทางช่องเราก็ การจนา อีก <coughs> การจนาอีกเหรียญหนึ่งนะครับ <coughs> การจนาอีกเหรียญหนึ่ง เหรียญนี้ก็ เหมือนกันไหม เหมือนกันนะครับเท่ากันเลย เอียงเท่ากันเลย นะครับ เอียงเท่ากันเลย สภาพสวยสภาพ ไม่สวย นะครับ ก็ มีอีกนะครับ มีอีกอยู่ แบบที่ มีอีกนะครับ แบบที่เป็นกระแสโด่งดังที่สุดเลยนะครับพระเศียรกลับ นะครับ เนี่ยมีจริงนะครับมีจริง ก็ ถ้าไม่ท้อแท้หรือว่าท้อแท้ก็ยังสู้ต่อ สักวันหนึ่งผมว่า ต้องเจอ นะครับถึงมันจะมีไม่มาก แต่มันก็มีพอที่จะ พบเจออยู่ กว่าจะไปถึงจุดนั้น นะครับ ก็ขอให้สู้ต่อไป สำหรับ FC ที่ติดตามรับชม นะครับเคยให้กำลังใจช่อง ซื้อขายเหรียญ ชาแนล ยังไง ช่องซื้อขายเหรียญ ชาแนล ก็จะให้กำลังใจ FC ทุกท่าน นักสะสม คนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ